กลุ่มไหนหรือเปล่า มาแล้วใช่ไหม ได้เลยใช่ไหมเอ้าแสดงว่าพี่ไม่ได้เปิดใช่ไหม ต้องขยับไหมปะต้องขยับตัวโทรศัพท์ใหม่ขยับขึ้นมา อ่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ไม่รู้
ได้ยินเสียงไหมคะ
อะไรขึ้น สวัสดีครับ
วันนี้อากาศแบบ
อากาศเย็นสบายเลย
เย็น
เหมือนฝนจะตก
ดูครึ้มๆอึมครึม
ใช่ใช่ใช่ อากาศ ครึมครึมครึมเหมือนฝนจะตก
ก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะตอนเช้าตักบาตรเช้า บรรยากาศก็เป็นใจมากเลยวันนี้ เอ๊ะยังไม่เห็นแอดมินท่านอื่นมาเลยนะ
ใช่เขาไปไหนกัน
คุณแดง
เขาไปไหนกัน
หนูก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นเลยปกติจะมี
ไม่เห็น ใช่ใช่ใช่
ช่อง
ช่องต่างๆเนาะ
พี่เปา พี่เปาพี่น้อง
เออใช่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 
วันนี้ไม่เห็นเลย
นี่เขาไปไหนกัน ตอนเช้าอากาศที่สดใส บรรยากาศแห่งบุญตอนเช้านะครับ
เอ้าแสดงว่าพี่ไม่ได้เปิดใช่ไหม ต้องขยับไหมปะต้องขยับตัวโทรศัพท์ใหม่ขยับขึ้นมา อ่ะ
ฮัลโหล
มาเรียนรู้มาดู พระที่นี่ ปฏิบัติแบบไหน ทำไมมันไม่มันเฉเป็นเพราะอะไร มันเฉอย่างนี้ เออ มันอยู่ที่เราถือ ก็ไลฟ์ไม่รู้
หมุนติ้วติ้วอ๋อเอาอีกแล้วของผม คุณสุบินีใจกว้างร่วมใส่บาตรเช้านี้50 บาทสาธุนะครับ ถ้ามันหมุนติ้วติ้ว แสดงว่าสัญญาณผมมีปัญหาอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวนะ
เย่อะไร
ของผมทำไม
ดูหน้าด้วยหน้าเขาไง
ขอเช็คสัญญาณก่อน
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
มึง คนรักคนข้างอยู่ข้างกันอารมณ์ไม่คล้ายกัน
ยายอ๋อง
สัญญาณดีขึ้นไหมครับ
มึงทำดีแล้วไง แต่มึงอย่าไปพาดพิงพ่อแม่
ช่วงเช้าก่อนไลฟ์สดเราก็ต้องเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันก่อนเนาะ
ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ มึงเป็นใคร พ่อแอ๋วก็มีคนเขาถามหลวงตาเมื่อเช้าหลวงตาตีสี่หลวงตาไลฟ์สดบอกว่า วัดเราพระเยอะเกินไปมันไม่ดีไง
พระที่เขาจะมาวัดเขาไม่มีคนอยู่ไงเขามีพระอยู่ อ๋อ ใหญ่
เป็นสมน้ำหน้า
ไอ้เปิ้ลลงไงเก็บเขาเก็บกันเขากลับกันหมดแล้วเรายัง
เออ เขากลับกันหมดแล้ว ขายดีก็ยังเก็บอุปกรณ์ไม่เสร็จอยู่
นี่แหละคือเพจสมถุยที่
นี่แหละเขาเรียกเอกลักษณ์เอกลักษณ์
ครูบอทุยบอกว่า ชื่อเพจก็เนาะน่าเหลือโตนเหลือเกิน
<laughs>
ก็ค่อยฝึกกันไปเนาะ
ค่อยๆทำไปดีแล้ว
อ่า
สวัสดีครับคุณสักกรินนะครับ
เร็วๆนี้ชื่อ
อ่า
แต่ยังไม่บอกว่าการในการตรวจสอบเพจให้มากขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มันแบบมีอะไรเพจปลอมอะไรมาเยอะ
ใช่ ใช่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 ก็เลยต้องรอ แล้วก็ใช้วิธีการแชร์เอา <coughs> แชร์จากท่องแยงไป
แล้วก็แชร์ใช่ใช่
อืม
ก็ค่อยทำไป
<coughs> ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้
ก็พูดเรื่องเพจ
ยังไงก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับ
ใช่
เขียนอีกแล้วนะคะ เขียนอีกแล้วนะคะฝาก
อย่างหน่อยก็ต้อง
ไป
หาซอง
ช่วงเช้านี้
เอาอยู่
อย่ามาวุ่นวายบ่ซื้อ ไปขายมันเอื้อน
<coughs>
ได้ค่ะนี่ฉันนี่นะ ก็ดีบ่มากตัว สวัสดีค่ะพี่ปอ
อ้าวคุณยายนีคุณ ยายนีคุณยายนีคุณแม่ชี <coughs> สาธุสาธุ มาดำมานะครับน้องดำก็ใส่บาตรทุกเช้า อนุโมทนาสาธุ ร้านปลาต้องโก แล้วก็ร้านข้าวแกงนะครับใส่บาตรทุกเช้าคุณสุภจิต คุณแม่อังคณาคนสวยนะครับใส่บาตร สาธุสาธุครับใส่บาตรทุกเช้า บรรยากาศตลาดในเช้านี้ สาธุ อนุโมทนา ก็เป็นบรรยากาศตลาดสดนะครับ ตอนเช้า ในทุกๆเช้า
สองทงมันบ่ มันนี้มีอยู่บ่
ขึ้น130โทรใส่ก็บ่ฮับ
เออก็ยังว่าโทรศัพท์มันหาบ่ได้หน้าจอมันบ่มีมันสิไปหักหมดได้
ว่าสิว่า ซ้ำนั่นสิเอาอยู่บ่จะเอาขึ้นไปให้
บ่มีฮักก็บ่ขายติ
นี่นะฮะ FC เด็กชาย อภิวิทย์ น้องนิว น้องนิวใส่บาตร เป็นเด็กน้อยนะครับ ที่รู้จักมาทำบุญใส่บาตรทุกเช้านะครับ น่ารักมากน่าชื่นใจมากนะครับ มากเลยเช้า
เคยเห็นมาขาย
โอ้วันนี้เสบียงเยอะเลยนะ วันนี้เสบียงเยอะเลย เอา
ได้เลยใช่ไหมเอ้าแสดงว่าพี่ไม่ได้เปิดใช่ไหมแม้แต่ร่างกาย
ว่า
แล้วข้าวเม่า ข้าวเม่าข้าวเม่ากอยก็มีบัดนี้ ข้าวเม่ากลอย สาธุสาธุ สวัสดีครับเร นะครับมาร่วมแชร์ นะครับแชร์ให้เป็นธรรมทาน นะครับ ใจของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอ
ใจหรือว่าพระขับรถใส่เสื้อสีเหลือง
<laughs>
อยู่แล้ว TikTok แล้วก็ช่องฟ้าช่องแดงตอนนี้ ช่องแดงเราก็ ไลฟ์สดได้แล้ว
ฟ้าแดงดำ
ช่องดำเหรอ
ลองปรับดู
ของแม่จัน
ให้
นี่จะแข่งดู
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ชื่อมัน ให้มันชื่อมันเป็นสากลมากขึ้น
ของแม่จัน
ดูลมเนาะ
ก็จะไป
ดูลม
เห็นในตลาด
ของแม่จันไม่ใช่
แทงดู
ขายผลไม้
ใช่
ไม่ใช่
ผักที่ในตลาดรายการกัมพูชา
ใช่ใช่
อันนี้ของครูช่วย
นะครับถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเป็นกะเหรี่ยง
มันจะได้พูดถูกไง
นะครับถ้าเป็นท่าลงท่าเรือก็จะเป็นพม่า
ผีมากับพระ มันหอนเลย จะรู้อ่ะ ครับหมารู้ ดูหนังผีที่ไรก็เสียง
ใส่บาตรทุกเช้าเลยเค้กปูเป้
จ้า ป้าว่าสิย่างเขาไปตลาดนี่นี่ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวจังไดก็จะ เขามาหรือยัง
มันจะการมันฝนจะตก <laughs> คึมคึม คึมคึมมันฝนจะตก นี่แหละสาเหตุที่ยังไม่เอา จะเอารถอีก
จริงๆนะลงเม็ดแล้ว
ไม่ใช่เหมือนฝนจะตกฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ ฝนตกแล้ว อากาศเย็นสบายแล้ว
ตอนนี้มันยังไลฟ์สดไม่ได้ไงเนี่ย
ไลฟ์สดได้ห้องแดงช่องฟ้าอย่างเดียว
ช่องแดง ช่องดำ ช่องแดง ได้เนาะ
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยที่มาทักทายกันนะครับมาคอมเมนต์ ในตอนเช้ามาร่วมชมร่วมแชร์
ที่แรกผมนึกว่าเขาชอบผม
เป็นธรรมทานนะครับ ภาพกิจกรรมยามเช้า
แล้วก็แต่งตัวที่ไม่น่าไว้ใจด้วย
พระเจ้า
เรารู้แล้วว่าเขา ไม่ <laughs> สติ ไม่สัมปชัญญะแล้ว
ไม่ได้คนจริง
คนจริง
ไม่ได้บอกว่ายุบไปแล้วไปบอกเขาอ๋อพูดไม่ได้
ไม่อย่าไปพูดอย่าไปพูดไงมันไม่ดี เราพูดเล่นไง ไม่รู้
สาธุ คุณแม่ร้านบุญมีกระจกนะครับใส่บาตร
เมื่อก่อนก็เล่นไฮโลด้วยนะสายันเนี่ย
เขาเล่าว่าอะไร
อย่าพาเหล้าสุราครับแม่
ไม่ใช่เหล้านั่นคือเหล้า น้ำเหล้า เมื่อก่อน
ติดตามกันได้ช่องสม เดี๋ยวกูต้องไปล้างไม้แล้วล่ะ รอเนี่ยรอสุดท้าย เราไม่ได้มาเป็นฝอยไง อ๋อต้องมีบ้างเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณ เดี๋ยวผมจะให้คุณเนี่ย ไปอยู่เมืองโบราณ9 ปีผมจะให้คุณย้ายไปอยู่เมืองโบราณ คุณจะต้องอยู่ศูนย์อพยพกันอยู่แล้ว แต่เขาสร้างมานานแล้วแหละ เพราะว่าคนเขากำลังเยอะแล้ว เมื่อวาน ยาวมา
ใครที่ใช้มือถือซัมซุง
แอดมินอีกคนหนึ่งหายไปไหนคะ
<laughs> ไม่เห็น สวัสดี ทาง TikTok ด้วย สวัสดีทาง YouTube เช้านี้เรามารับชม ไลฟ์สด
พวกไข่ อะไรไข่ เกี่ยวอะไร คนไข่ดำ พวกไข่ไข่เจ้า
ตอนเช้าทุกวัน ตอนเช้าของทุกวัน ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับจงก้าวพ้นความทุกข์ ทุกคนนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านในวันนี้เช้านี้ก็นะครับเรามาถึง จุดสุดท้ายแล้ว นี่นะครับก็ขึ้นรถ ปิกอัพแบบนี้แหละนี่นะครับอัดกันเข้าไป <laughs> นะครับนี่ครับ เราก็จะขึ้นรถแบบนี้กลับวัดกันนะครับวัดก็ห่างจาก ตอนนี้ก็ มารอจอดละแต่ละคัน นะครับ แต่ละคันก็มารอจอดแล้ว พร้อมที่จะ นำคณะพระสงฆ์เดินทางกลับวัดกันแล้ว นะครับ